ทุกคนวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ สร้างตัวบนออนไลน์นะครับทำยังไงให้ตลาดออนไลน์เชื่อถือเราหรือ ทำยังไงให้เราขายของแล้วมีคนเชื่อถือเราครับหนึ่ง เราต้องสร้างตัวตนของเรานะครับ ให้มีการน่าเชื่อถือนะครับ เช่นนะครับ เราทำคอนเทนต์ของเรานะครับ ให้มีคนน่าสนใจนะครับ หรือ เราทำรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ให้มีคนน่าสนใจนะครับ ใส่รูปของเราลงไปนะครับ ใส่รูปตุ๊กตาหรืออะไร คนอื่นก็จะดูเหมือนว่าไม่น่าสนใจ หรือดูเหมือนเราไม่มีตัวตนนะครับ สองนะครับ เราต้องกล้าแสดงออกนะครับ กล้าอัดคลิปเสียงนะครับ กล้าไลฟ์สดสอนคนอื่นนะครับ เราต้องไปสอนคนอื่นให้ได้นะครับ ถึงคนอื่นจะเชื่อใจเรานะครับ และวันนี้ผมก็มีรายได้นะครับ จาก การทำออนไลน์จากแอป Youpik นะครับ รายได้โดยประมาณวันละ 300ถึง500 เลยนะครับ ถ้าใครสนใจกดคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับ